การเมืองในช่วงนี้เหรอ ประยุทธ์ก็ต้องลาออกอย่างเดียว นะครับ ถูกไหม ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกบอกไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งด้วยหรือว่าประยุทธ์เนี่ยยึดอำนาจมาทั้งปล้นเข้ามาทั้งโกงเข้ามาแถมหน้าด้านอีกเนี่ยมันไม่สมควรที่จะเป็นผู้นำประเทศหรอก นะครับ แล้วก็ดื้อด้านดึงดันอยากจะเป็นให้ได้ถึงกับวางยุทธศาสตร์20 ปีไว้ว่ากูกับพวกจะต้อง อยู่ในอำนาจทั้ง20 ปีนะ ที่วางไว้อย่างนี้เพราะอะไรน้องรู้ไหม เพราะถ้าสั้นเดี๋ยวลงไม่มีที่อยู่ ใช่ไหมไม่มีที่อยู่ก็ต้องวางแผนเอาไว้ นะเอาป้อมป๊อกมาสืบทอดต่อ นี่ก็วางมาแล้วเอาป้อม พี่ชายนะครับ มาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อจะสืบทอดอำนาจต่อ ถ้าประยุทธ์เป็นอะไรไปก็ ป้อมต่อ ป้อมต่อเสร็จแล้วค่อยป๊อก ถามทำไมป้อมต่อไม่เอาป๊อกก่อนนะป๊อกยังสุขภาพดีก็ว่าถ้าป้อมป๊อกเป็นเดี๋ยวป้อมไม่ได้เป็นตายแล้วก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ถ้าประยุทธ์ไปก็ให้ป้อมต่อ สักปีสองปีเป็นลมไปเห็นพระบรมราชโองการเป็นลมไปเดี๋ยวป๊อกมาต่อยังได้ใช่ไหมนั้นประยุทธ์ก็จะอยู่อย่างมีแบ็คถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนเพื่อ อำนาจตัวเองทั้งนั้นไม่ได้วางแผนเพื่อประชาชนเลยทั้งที่ทำงานมานี่เป็นไง ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับทุกคนเดือดร้อนกันหมดนี่ฆ่าตัวตายกันเยอะแยะ เมื่อวานก่อนเข้าสุราษฎร์เห็นไหม มันจะต้องไปปราบอะไรมันเด็กทั้งนั้น ใช่ไหมฮะ พวกนักศึกษานักเรียนที่ไป ที่ชุมนุมกันนะที่เราเรียกว่าม็อบเมิบอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะ มันเล็กกว่าลูกผมอีก อายุ14 15ขึ้นไปนะครับทั้งหมดยังเรียนอยู่เนี่ยนะเล็กกับลูกผมเล็กกับลูกคุณประยุทธ์ทั้งนั้นน่ะ นะ แล้วเห็นเขาเป็นอะไรอ่ะ นะถ้าเห็นเป็นลูกเป็นหลานมาใช้วิธีการปราบได้ไง นะครับเด็กมีอะไร ไม่มีอะไรมีแต่ปากกา มีแต่ปาก แค่นั้นเองถูกไหม แล้วทำไมมึงต้องบ้าขนทหารมาจากคนหนึ่งคนเก้าคนเหี้ยคนหาอะไรมานะครับนู่นไปรบกับต่างชาตินู่น ไม่ใช่มาปราบเด็กใช่ไหมผมมึงบอกว่าไอ้พวกนี้แม่งใช้ไม่ได้ นะ เอาอาวุธนะเอาภาษีของประชาชนมาปราบประชาชนเร็วที่สุดนะ และที่ประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยมันยังไม่ถึงช่วงเวลาที่จะประกาศ นะเด็กไม่มีอาวุธสักอันผมดูคลิปดูอะไรแต่อะไรไปมีแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยอาวุธมา อย่างอำพรางปืนไม่รู้ปืนอะไรนะมันคงจะเป็น M16 นะ ก็เอากระดาษพันมาแต่เห็นรู้ว่าเป็นปืน ใช่ไหม นะเด็กไม่มีอะไรพวกนี้ยังเอาปืน มานั่งกับเด็กอีกอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้
รัฐบาลไหมคะ
ฝากถึงรัฐบาล ไม่ต้องรัฐบาลนะเอาตัวหัวหน้ารัฐบาลนะใช่ไหมคุณประยุทธ์ลาออกไปอย่างเดียวก็พอนะครับ ถ้าไม่ลาออกผมเชื่อว่ายังไงคุณไม่มีแผ่นดินอยู่แน่ คุณอย่ามาคิดว่าใครหนุนหลังคุณก็แล้วกันนะ